อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
เลสเตอร์ต้องการคว้าตัวโซฟิยา ดิย็อปปีกชาวฝรั่งเศสของโมนาโกในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากเจ้าตัวโชว์ฟอร์มเข้าตาเบรนแดน ร็อดเจอร์ เดอะซันสื่ออังกฤษรายงานว่าร็อดเจอร์จับตามองดิย็อปเสริมแนวรุกริมเส้นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลหน้า คาดว่าค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณ 20 ล้านปอนด์ ดิย็อปวัย 21 ปี ถูกจับตาว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งอนาคตไกลคนหนึ่งของลีกเอิง หลังจากยิงประตูไป 6 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ทำให้ร็อดเจอร์อยากได้ตัวไปเสริมประสิทธิภาพแนวรุกของทีมในซีซั่นหน้า ขณะเดียวกันเลสเตอร์ก็มีแววที่จะได้ปล่อยฮัมซา เชาดรีกองกลางที่ต้องการลงสนามมากขึ้น โดยมีสตีฟ บรูซให้ความสนใจดึงไปเสริมทัพเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในศึกแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลหน้า โดยก่อนหน้านี้บรูซเคยอยากได้ตัวมาแล้วตอนคุมนิวคาสเซิลในพรีเมียร์ลีกผลงานนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ในศึกฟีฟ่าเดย์ จอห์นนี่ อีแวนลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติไอร์แลนด์เหนือ ในเกมบุกไปเสมอไซปรัส 0-0 ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนัดที่ 2 ของกลุ่ม 2 ไอร์แลนด์เหนือมี 1 แต้มจาก 2 นัด รั้งอันดับ 3 ของกลุ่ม 2 ตามหลังจ่าฝูงกรีซอยู่ 5 คะแนน ด้านแดนนี่ วอร์ดมีชื่อเป็นนายด่านสำรองให้กับทีมชาติเวลส์ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปเพลย์ออฟที่ทัพมังกรแดงเปิดบ้านเอาชนะยูเครนเป็น 1-0 คว้าตั๋วไปเล่นรอบสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกในรอบ 64 ปีได้สำเร็จ โดยในรอบสุดท้ายที่กาตาร์ เวลส์จะอยู่ร่วมสายกับอังกฤษ อิหร่าน และสหรัฐอเมริกา แดเนียล อามาตีได้ลงสนามครบ 90 นาทีให้กับทีมชาติกาน่าในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น 2023 รอบคัดเลือกกลุ่ม E ที่ทัพดาวดำบุกไปเสมอกับแอฟริกากลาง 1-1 ธนวัฒน์ ซิกจิตถาวรได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง และได้ลงเล่นไป 72 นาทีให้กับทีมชาติไทยชุด U23 ที่ถล่มเอาชนะมาเลเซีย 3-0 ในศึก U23 ชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถาน ทำให้แข่งไป 2 นัด ไทยมี 4 คะแนน หากเก็บผลเสมอกับเกาหลีใต้ได้ในเกมนัดถัดไป ไม่ว่าผลอีกคู่จะเป็นอย่างไรก็จะเข้ารอบต่อไปทันที พอแม้ไทย เกาหลีใต้ เวียดนามจะมี 5 คะแนนเท่ากันหลังจบ 3 เกม นับเฉพาะการเจอกันทั้ง 3 ทีม จะมี 2 คะแนนเท่ากัน ประตูได้เสียหักลบเท่ากัน แต่หลังจากผลที่ไทยเสมอกับเวียดนาม 2-2 ขณะที่เกาหลีใต้เสมอเวียดนาม 1-1 ทำให้ไทยยิงประตูได้มากกว่าเกาหลีใต้ ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร มิดฟิลด์ดาวรุ่งเลสเตอร์ซิตี้ ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติไทยชุด U23 ในเกมที่ชนะทีมชาติมาเลเซีย 3-0 ในศึก U23 ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายนัดที่ 2 ของกลุ่ม C ศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย 2022 รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่อุซเบกิสถานรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ของกลุ่ม C ทีมชาติไทยพบกับมาเลเซีย ณ สนามบุญยศกอสเตเดียม โดยผลการแข่งขันนัดแรก ไทยเสมอกับเวียดนามมา 2-2 ขณะที่มาเลเซียแพ้ให้กับเกาหลีใต้มา 1-4 ครึ่งแรกทีมชาติไทยได้ประตูออกนำไปก่อน 1-0 จากการยิงของสุพนัทเหมือนตาในนาทีที่ 23 ก่อนจะมาทำเพิ่มอีกครึ่งหลังอีก 2 ประตู จากชานรงค์พรหมศรีแก้ว นาทีที่ 69 และสุพนัทเหมือนตา มาทำประตูที่ 2 ของตัวเอง และเป็นประตูที่ 3 ให้กับทีมชาติไทย เอาชนะมาเลเซียไป 3-0 เก็บเพิ่มอีก 3 คะแนน มี 4 คะแนนจาก 2 นัด เป็นจ่าฝูงร่วมในกลุ่ม C เท่ากับเกาหลีใต้ ที่เสมอเวียดนามเป็น 1-1 ในเกมนัดที่ 2 ด้านเจ้ากัน ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร ถูกผู้เล่นมาเลเซียเข้าสกัดอย่างหนัก จนทำให้สตาฟต้องเปลี่ยนออกมาพักในช่วงนาทีที่ 72 และส่งอาชิตพลคีรีรมย์ลงมาเล่นแทน นัดถัดไป ทีมชาติไทยชุด U23 จะพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ชุด U23 ในวันพุธที่ 8 มิถุนายน คิกออฟเวลา 20 นาฬิกา